วันนี้เรามีวิธีการกินร้านที่ไม่ใช่บุฟเฟ่ต์แต่จองให้มากินเป็นบุฟเฟ่ต์วิธีจองอยู่ใต้คลิปแล้วร้านอะไรเดี๋ยวไปดูกัน ได้ไม่อั้นเลยนะครับ ก็จะเป็น จะเรียกว่าเป็นซูชิไหมอ่ะมันก็คือเป็นคล้ายๆมากินะครับแบบนี้ว่าโรนะครับเขาจะเสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มโดยเฉพาะของเขานะครับ แยกกันนะครับส่วนอันนี้จะเป็นโอโทโร่นะครับจุดเด่นของที่นี่ก็คือสามารถสั่งโอโทโร่แยกเป็นชิ้นๆได้เลย สวัสดีครับ คุณอยู่กับ Channel ลายแทงครับ ช่องของคนชอบกินกับผมโอนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ร้านคาซานบายซูชิยามะนะครับ ที่ตึกสิงห์คอมเพล็กซ์นะครับ ตรงใกล้ๆสถานีรถไฟฟ้าเพชรบุรีนะครับ MRT นะครับ แล้วก็เดินมานิดเดียวนะครับ อยู่ตรงหัวมุมตรงแยกอโศกเลยนะฮะ แล้วก็วันนี้เราอยู่กันที่ร้านนี้นะครับ แล้วเป็นโปรของ hungry hub แอปนี้นะครับเป็น แอปหรือเว็บเนี่ย เอาง่ายๆ ถ้าจะจองเนี่ยกดตามลิงก์ข้างใต้คลิป กดที่ description หรือคำอธิบายใต้คลิปนะครับ เป็นแอปที่เราสามารถเนี่ยจองร้านที่เป็น à la carte ก็คือจ่ายเป็นจานๆแบบนี้มากินเป็นบุฟเฟ่ต์ได้ อย่างแรกนะครับ ถ้าเรากดเข้าไปในลิงก์ใต้คลิปนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าแบบนี้ผมให้ดูก่อนนี้จะเป็นโฆษณานะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมทำไปด้วยเลยนะครับ ก็จะเป็นร้านนี้แล้วพอเข้าไปตรงนี้ใช่ไหมมันก็จะมีให้เลือกนะครับ ที่นี่มี 890 19 1190 แล้วก็ 1690 นะครับ แล้วก็สามารถกดดูเมนูตรงนี้นะครับ จันทร์ถึงอาทิตย์เวลาเปิดปิดนะครับ รับขั้นต่ำที่ 2 คนนะครับ กินได้ 2 ชั่วโมง แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีรูปแบบเมนูแล้วก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ แล้วก็ถ้าจองก็สามารถ book ได้ มีทั้งรีวิวบล็อกเกอร์แล้วก็รีวิวคนที่มากินเองนะครับ สามารถไปดูตรงนี้ได้ แล้วก็กด book ไปนะครับ พอกด book เนี่ยเขาจะให้เลือกวันจำนวนก่อนจำนวนเราสามารถเลือก 2 คน 3 คนอะไรแบบนี้ได้นะครับ เราก็จะเลือกเป็นวันที่นะครับแล้วก็เลือกเวลาแบบนี้นะครับ แต่ว่าต้องจองผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้เท่านั้น walk in มาไม่มีแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาให้ดูเกี่ยวกับร้านนี้ก่อนนะครับ อย่างแรกเนี่ยพอเราเข้ามานั่งแล้วนะครับ ก็จะเป็นการจัดจานจัดโต๊ะแบบนี้ ตะเกียบเขาจะเป็นตะเกียบแบบฉีกนะฮะแล้วก็จะมีทิชชู่มีจานอย่างนี้ แล้วก็จะเป็นถ้วยโชยุกระดาษทิชชู่แล้วก็เป็นอันนี้นะฮะนี่คือเล่มนะครับเป็นอันเดียวกับที่เห็นในแอปเลยนะครับ จุดเด่นของร้านนี้ก็คือเป็นบุฟเฟ่ที่มี chutoro นะครับแล้วก็ otoro ที่สำคัญคือมี uni ด้วยนะครับเป็นซูชินะครับเป็นไม่เรียกว่าเป็นซูชิเป็น uni โนรินะครับก็จะมีข้าวมีอันนี้มา ก็จะเป็นเมนูพรีเมียมแบบนี้แล้วที่สำคัญคืออันนี้สั่งแยกได้นะครับ ว่าจะเป็น chutoro otoro อะไรแบบนี้เป็นชิ้นๆเป็นคำอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้แต่ว่าไฮไลท์วันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองดูทั้ง uni ทั้งโอโทโร่กันเดี๋ยวเราสั่งอาหารก่อนเครื่องดื่มในเมนูของ hungry hub จะมีชาเขียวร้อนกับชาเขียวเย็นนะครับเราสั่งเป็นชาเขียวเย็นมานะครับสีที่นี่จะค่อนข้างเข้มนิดนึง เป็นชาเขียวจืดที่มีกลิ่นหอมนิดหน่อยนะครับไม่ใช่เป็นกลิ่นหอมแบบข้าวคั่วแต่เป็นกลิ่นหอมที่เป็นชาเขียวมัทฉะอาหารมาเสิร์ฟแล้วเร็วมากนะครับแล้วก็เราเอาตะเกียบออกมาแล้วก็ฉีกออกทีนี้มาดูอย่างเมนูแรกที่เขามาเสิร์ฟนะครับก็จะเป็นอันนี้นะครับก็คือเป็นปลาไหลนะครับไซส์ประมาณนี้แล้วก็ราดซอสมาแล้วก็มีโรยงานิดหนึ่งจากตะเกียบจับก็นุ่มๆแบบนี้ชิ้นใหญ่มากกำลังหิวหอมอะ นุ่มดึงซอสเข้มข้นมากหวานนำมาเลย ตรงฝั่งที่เป็นหนังฝั่งตรงเนี้ยจะมี texture นิดนึงนิดเดียวนะครับแต่ส่วนใหญ่จะเป็นนุ่มแล้วก็นิ่มไปเลยแต่รสชาติเข้มข้นมากอันนี้จะเป็นซุปฮามาจินะครับก็จะเป็นซุปใสแบบนี้นะครับด้านล่างมีเป็นเขาเรียกว่านารูโตะใช่ไหมนิดนึงเวลาทานซุปเนี่ยก็ดื่มไปเลยนะครับเราไม่ได้ใช้ถ้วยร่วมกับใคร เพราะซุปเป็นของส่วนตัวร้อนๆค่อนไปทางอุ่นนิดนึงดังนั้นเนี่ยความร้อนสามารถซดได้แต่เป่านิดนึงนะเป็นความรู้สึกเบาๆโล่งนะครับมีกลิ่นหอม ของปลาค่อนข้างชัดซุปจะมีความเค็มอ่อนๆนะครับเมนูที่2ที่มาเสิร์ฟนะครับก็มาเสิร์ฟตอนที่ปลาไหลถูกกินหมดพอดีเลยนะฮะก็จะเป็นเทมปุระและผักรวมนะครับเขาจะมีเป็นไบโอบะชุบแป้งทอดมาแล้วก็มีเห็ดหอมแครอท นะครับแล้วก็อันนี้น่าเป็นมันหรือเผือกมันแล้วก็เป็นกุ้ง2ตัวนะฮะ การทอดที่นี่ อมน้ำมันไหม ไม่ค่อยอมนะมีนิดหน่อยนิดเดียวตรงใกล้ๆตะเกียบเห็นป่ะนะครับส่วนอันนี้ก็ดูค่อนข้างแห้งนะครับแล้วก็จะเสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มเทมปุระแบบนี้นั่นเองเขาจะมีสิ่งนี้ลอยๆขึ้นมานิดนึงเห็นไหมตรงนี้มันมีประโยชน์ตรงที่ช่วยทำให้น้ำจิ้มเนี่ยติดเข้าไปที่แป้งได้เยอะขึ้นนะครับตรงนี้เวลาเราจิ้มชึบ ยังร้อนๆ รู้สึกได้ถึงกุ้งแต่ตรงปลายเลยนะกุ้งตัวค่อนข้างใหญ่แล้วก็ยังร้อนๆอยู่เสิร์ฟเนื้อกุ้งเด้งนิดหน่อย แล้วก็ซอสจะเป็นรสชาติเค็มอ่อนๆมีหวานตัดขึ้นมานิดนึง อันนี้คือโรโอโทโร่โฟกรานะครับตรงกลางจะเป็นโฟกราแล้วก็ด้านบนจะเป็นโอโทโร่คือร้านเนี้ยราคา1690ของที่นี่นะครับจะไม่มีโฟกราซูชิแต่โฟกราจะมาอยู่ในนี้นะครับแล้วก็อาหารชิ้นนึง เขาจะเสิร์ฟเป็นไซส์ของ à la carte เลยนะฮะตรงนี้ก็จะเป็น โอโทโร่สับทางด้านบนนะครับมีผักอันนี้ไม่แน่ใจว่าแตงกวาดองหรือเปล่าแล้วอันนี้จะเป็นโฟกราเหรอใช่ป่ะโฟกราแล้วก็จะเป็นด้านบนจะเป็นโทบิโกะแล้วก็มีซอสแบบนี้มา เราเอาวาซาบินิดนึงนี่มีวาซาบินิดหน่อยนะครับ ป้ายวาซาบิด้วยเดี๋ยวเลี่ยนเพราะว่ามีทั้งโอโทโร่ทั้งโฟกรา โฟกรามีกลิ่นนิดนึงแต่ว่าความฉ่ำของ โอโทโร่ด้านบน จะเข้ามาในปากก่อนแล้วมีความ spicy spicy คือเผ็ดอีกแบบหนึ่งที่มันไม่ใช่เผ็ดแบบพริกขี้หนูอะขึ้นมาแล้วได้ความเป็นครีมๆมันๆเป็นรสสัมผัสของโทบิโกะที่เป็นไข่ปลาป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะนิดนึงในปากโอเคเลยป้ายวาซาบินิดนึงถ้าชอบนะนี่นะฮะอีกอันหนึ่งเนี่ยอันนี้จะเป็นปลาไหลมีโฟกรานะครับอยู่ตรงนี้ ป้ายวาซาบิเยอะๆก็ได้นี่ และนี่คืออีกหนึ่งไฮไลท์ของร้านนี้นะครับก็คือเป็นบุฟเฟ่ที่สามารถสั่งอูนิได้ไม่อั้นเลยนะครับก็จะเป็น จะเรียกว่าเป็นซูชิไหมอ่ะมันก็คือเป็นคล้ายๆมากินะครับแบบนี้ที่ให้เราเนี่ย สาหร่ายเขากรอบดังนั้นต้องรีบกินนะครับเมนูนี้เพราะว่าพอตรงส่วนที่มันอยู่ใต้ข้าวเนี่ยพอมันโดนความเปียกของข้าวมานิดนึงอ่ะมันก็จะทำให้สาหร่ายตรงนั้นนุ่มขึ้นนะครับแล้วก็อูนิจะเป็นแบบนี้นะครับข้าวจะเป็นไซส์นี้นะฮะ อูนิใช้ได้อยู่นะโอเคอาจจะไม่ได้หวานเหมือนกับเกรดที่เป็นโอมากาเสะแต่ว่า คือยังใช้ได้ยังมีแบบความเป็นอูนินะครับแล้วแบบกินไม่อั้นเลยเนี่ยด้านบนจะมีอิคุระมีตัดรสให้มันมีความเค็มขึ้นมานิดนึง แล้วมันจะมีความเปรี้ยวอมหวานอ่อนๆของข้าวด้วยแล้วได้ความหวานของอูนิแล้วก็ตัดด้วยความเค็มของอิคุระด้านบนได้ความกรอบของสาหร่ายมาเสริม texture แล้วมันทำให้ออกมาแล้วดีใช้ได้นะฮะส่วนนี้คือชุดซาชิมิรวมนะครับซาชิมิก็คือปลาดิบที่ไม่ได้มีข้าวใช่ไหมแล้วก็เราสั่งเพิ่มมาปกติเนี่ยในชุดซาชิมิรวมจะมีฮามาจิมีทูน่านะครับทูน่านี้น่าจะเป็น yellowfin นะครับเดานะน่าจะเพราะว่าเป็นทูน่าแบบเนื้อสัมผัสประมาณนี้แล้วก็มี salmon 2นะครับแล้วก็มีซาบะแต่หอยปีกนกกับหอยเชลล์นะครับก็จะเป็นซาชิมิที่อยู่แยกกันนะครับแต่อยู่ในเมนูบุฟเฟ่ต์เหมือนกันนะหนึ่งที่ถ้าเป็นซาชิมิแยกแบบเนี้ยหนึ่งที่จะมา5ชิ้นด้วยกันนะฮะวาซาบิมาในจานเราก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราสตาร์ทจากขอจากทูน่าก่อนนะครับก็จะเป็น ทูน่าแบบนี้นะฮะ เนื้อแน่นไม่เปรี้ยวมาก ถ้าไม่มีเลยแล้วก็มีความสดๆนิดหน่อยนะครับวาซาบิขึ้นดีแล้วก็อันนี้จะเป็นโฮโตเตะนะครับหรือหอยเชลล์นะครับเสิร์ฟมากับอิคุระแบบนี้เขาจัดจานมาสวยมากเวลาเราสั่งแบบนี้เขาจะรวมมา โฮเตะหวานสดมีความซึบคือมันไม่ได้แบบกรอบใช่ปะล่ะแต่มัน กึ่งกรอบกึ่งนุ่มอ่ะ ดังนั้นมันแบบซึบๆแล้วก็มีความหวานที่แบบหวานอาหารทะเลญี่ปุ่นแบบนี้ อันนี้เป็นซาบะนะครับซาบะก็เป็นโอ้คำว่าเหมือนทาซอสมาด้วยนิดหน่อยนะครับ แต่ซอสจริงๆอ่ะมันจะมีความเค็มที่เป็น base ของซาบะดองนิดนึงใช่ไหมแล้วก็ตรงซอสมันมีความหวานนะครับด้านบนซอสมันหวานๆคล้ายๆคล้ายๆซอสราดซาบะส่วนนี้จะเป็น หมึกยักษ์หรือทาโกะนะครับ เนื่องด้วยตัวของเขาเนี่ยไม่ได้มีรสชาติเป็น base เดิมอยู่แล้วดังนั้นอันนี้เราจะชิมแบบจิ้มโชยุนะครับ ขึ้นมากอ่ะวาซาบิขึ้นจริงทาโกะอ่ะกรอบมากตรงกลางนุ่มเหนียวนิดหน่อยนิดเดียวจริงๆนะครับตามแบบของทาโกะแต่ว่าด้านนอกกรอบมากแล้วก็ salmon ลายสวยนะครับแบบนี้เลยลาย salmon ใช้ได้ความหนาของชิ้นประมาณนี้คำนี้ขอพักวาซาบิก่อน นุ่มเด้งมากอ่ะหอมปลา salmon ด้วยมีกลิ่นหอมของ salmon แต่ว่านุ่มนุ่มมากเลยแล้วก็ฮามาจินะครับฮามาจิหั่นชิ้นหนาสีไข่มุกแบบนี้เหมือนเดิม มีความเปรี้ยวนิดหน่อยของฮามาจิแล้วก็เนื้อ หนักนะครับแต่ไม่ได้สึบนะครับคือเป็นเนื้อที่หนักแล้วก็นุ่มไปเลยนะฮะแล้วก็นี้จะเป็น หอยปีกนกนะครับนี่ลักษณะเป็นแบบนี้ จริงๆหอยปีกนกเนี่ยมันเหมือนจะจืดนะแต่ว่าพอเคี้ยวไปเรื่อยๆมันมีความกรอบของมันอยู่แต่ไม่ได้กรอบแบบกรอบไปเลยนะมันเป็นความกรอบแบบแน่นๆหนักๆนิดนึงแล้วพอเคี้ยวไปเรื่อยมันจะมีความหวานอ่อนๆของตัวเขาขึ้นมาอันนี้คืออูนิชีสโรลนะฮะก็จะมาเป็นในโรลจะมีไข่หวาน ใช่ไหมแล้วอันนี้จะเป็นชีส แล้วอันนี้จะเป็นอะโวคาโดนะครับเป็นข้าวแล้วก็มีผงๆเขียวๆอะไรขึ้นมานิดหน่อยแล้วก็ด้านบนจะเป็นอูนินะครับอูนิก็ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะ แล้วก็จะมีราดมาด้วยมายองเนสนะครับแล้วก็ ครั้งนี้ขอเอาวาซาบินิดนึงประมาณนี้แล้วกันหัวนี้ก็ไม่นิดนะ ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะฮะคำนี้เราจะไม่จิ้มโชยุนะครับแต่เราจะกินตามซอสที่เขาเสิร์ฟมาเนี่ยแหละคือหนาก็เขาจะหั่นเป็นโรที่แบบไม่ได้หนามากนะฮะ รสชาติค่อนข้างหลากหลายนะครับคืออูนิที่เนี่ยเนื้อมันจะไม่ได้เบา แต่เนื้อของอูนิที่นี่จะค่อนข้างหนัก นิดนึงแต่ก็ละลายในปากเหมือนกันแล้วมีรสหวานของอูนิออกมาแล้วก็จะมีความมันทั้งของชีส ตรงกลางแล้วก็จากมายองเนสด้วยแล้วจะมีความ หวาน ของไข่หวานเสริมเข้ามาแล้วก็ตัดด้วยเค็มของอิคุระนิดหน่อยแต่มันมีความมันที่แบบหลายมิติอะทั้งมันของอูนิแล้วก็มันของชีส แล้วก็มันของมายองเนสอีกอันนี้คือเอ็นกาวะโรนะครับเขาจะเสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มโดยเฉพาะของเขานะครับแยกกันนะครับแล้วก็ด้านล่างจะเป็น ปลาเดี๋ยวขอดูสีสู้แสงไฟหน่อย แซลมอนใช่ไหมสีส้มๆเป็น salmon สีส้มๆนะครับอันนี้เป็นอะไรอะแตงกวาเหรอแล้วก็มีปูอัดไข่หวานนะครับแล้วก็มีโทบิโกะตรงนี้ด้วยเห็นไหมแล้วด้านบนก็จะมีอะไรอะต้นหอมขูดเหรอนะครับแล้วก็เอ็นกาวะก็ค่อนข้างใหญ่นะครับให้มา ไม่กล้าคว่ำจุ่มไปเพราะว่าไม่น่าจะใช่โชยุนะครับดูความใสใสกว่าโชยุ เดาว่าน่าจะเป็นพอนสึเพราะปกติเนี่ยเอ็นกาวะเขาจะกินพอนสึใช่ไหม เปรี้ยวนำหวานตามนะครับของพอนสึที่เข้ามาแล้วก็คือเราเป็นความรู้สึกที่ว่าอะไรก็ตามที่มันเป็นวัตถุดิบที่อยู่บนโรเนี่ยไม่ได้เด่นเหมือนอะไรกับที่มันอยู่บนซูชิคือเพราะว่ามันจะมีรสชาติที่หลากหลายของข้างล่างเสริมเข้ามาด้วยมันจะได้มิติที่หลากหลายมากกว่าการกินแบบซูชินะครับแต่ว่าเอ็นกาวะของที่นี่นะครับไม่ได้เละไปเลยนะครับแล้วก็เนี่ยมันมีความให้รู้สึกถึงการที่กัดนิดนึงนะฮะแล้วก็มี ในคำนี้ความเด่นของไข่หวานเนี่ยจะมาเป็นลำดับที่2ต่อจากรสชาติของพอนสึทีนี้มาแล้วนะครับนี่เราสั่งเป็นบุฟเฟ่ไม่ใช่อันนี้คือ chutoro นะครับ178เราสั่ง chutoro ไป8แล้วก็สั่ง otoro มาเป็นเปรียบเทียบให้เห็นนะครับระหว่างสีของ chutoro นะครับและ otoro นั่นเองนะครับ chutoro เนี่ยคือปลาที่มีไขมันแทรกปานกลางนะครับอันนี้ก็จะเป็น chutoro ที่ สีจะ มีไขมันแทรกมากกว่าอากามินิดหน่อยนะครับก็ข้าวจะเป็นไซส์ประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวเราจะใส่วาซาบิไปนิดนึงด้านล่างตรงนี้นะครับ พอจิ้มนิดนึงนะเหมือนซูเกะนะครับเหมือนหมักมาเลย มีความนุ่มเนียนเปรี้ยวอ่อนๆนิดนึงข้าวไปทางนุ่มนะครับไม่เละนี่คว่ำจิ้มแบบนี้แล้วก็เอาปลาลงไปที่ลิ้น นุ่มเนียนสัมผัสของปลารู้สึกได้อาจจะไม่ถึงกับความไขมันแตกซ่านฟุ้งกระจายเป็นทั่วปากแต่ว่ารู้สึกถึงความมันเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะส่วนอันนี้จะเป็นโอโทโร่นะครับจุดเด่นของที่นี่ก็คือสามารถสั่งโอโทโร่แยกเป็นชิ้นๆได้เลยไซส์ก็จะประมาณนี้ความโอโทโร่ก็เยอะอยู่นะครับค่อนข้างหนานี่นะหนาเหมือนกันนะ นุ่มเนียนมันกว่า chutoro นะครับมีความมันค่อนข้างเยอะแต่ว่าก็ไม่ได้เลี่ยนมากนะครับ แล้วก็รสชาติของข้าวที่นี่ทำรสชาติค่อนข้างหนักอยู่นะฮะอาจจะเพื่อช่วยลดความเลี่ยนของปลา วางมันข้างบนเลย อันนี้คือซูชิเนื้อวากิวอะไรก็ตามที่เป็นซูชิแบบนี้นะครับหนึ่งที่จะมา1คำนะครับสั่งเป็นคำนะครับก็จะเป็นแบบนี้เขาจะใช้เนื้อที่มีความหนาประมาณนี้ข้าวประมาณนี้นะฮะแล้วก็ราดซอสมา เนื้อหนาอยู่หนากว่าแบบที่มันบางเฉียบอะแต่ว่าไม่ได้ถึงกับหนาเป็นชิ้นๆแต่ว่าในบนความหนานี้ก็ยังมีความหวาน ของเนื้อแล้วหอมอยู่แล้วก็มีความนุ่มนะครับนุ่มแล้วก็แบบกัดขาดเคี้ยวง่ายนะครับไม่มีกลิ่นคาวอันนี้คือ salmon แซ่บนะครับ ก็จะมีเป็น salmon หั่นชิ้นเต๋าหนาๆแบบนี้แล้วก็มี โทบิโกะ เป็นความเด้งๆของ salmon แล้วก็เหมือนกินยำแบบที่เป็นความรู้สึกไทยๆมากอ่ะมีความเผ็ดนำเปรี้ยวนำหวาน ตามมา คุณชนะการสั่งสลัดจานเบลเลอร์มานะฮะก่อนที่จะไปดูสลัดเราสั่ง uni มาเพิ่มอีก1คำนะครับเมื่อกี้สั่งมา10เรากินไป2ที่เหลือ3คนนี้กินหมดเลยนะครับมีน้องเมย์มีพี่ทอฟฟี่แล้วก็มีพี่เบนซ์นี่คือสลัด salmon อะโวคาโดนะครับซึ่งเมนูนี้เขาจะเสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำสลัด2อย่างดังนั้นเนี่ยเราขอไม่ราดลงไปนะครับเพราะว่า เราจะได้ชิมทีละอย่างอันนี้เป็น สลัด salmon ที่เขาหั่น salmon ค่อนข้างหนานะครับ ดูสิ ดังนั้นเนี่ยให้ salmon หนาอยู่นะฮะแล้วก็จิ้มเป็นอันนี้ก่อนเป็นน่าจะเป็นน้ำสลัดงาญี่ปุ่น ผักกรอบปานกลางน้ำสลัดมีความเปรี้ยวนำหวานตามเค็มตามนิดหนึ่งนะฮะต่อไปเดี๋ยวเรามาเนื่องจากเราเป็นคนที่ไม่ชอบกินผักดังนั้นเราจะขอเอา salmon อย่างเดียวแล้วกัน <laughs> มาจิ้มอันนี้น่าเป็นน้ำสลัดงา มันๆเค็มๆเค็มเค็มนำหวานตามมาอันนี้คืออุด้งเย็นนะครับเขาจะจานมาสวยนะจะมาบนแบบนี้นะครับ เส้นเหนียวนุ่มเราไม่รู้ว่าที่มันมีรสชาติวาซาบิเพราะเขาใส่ลงไปหรือเส้นมันตกลงไปในวาซาบิในจานเรามีความหอมไม่ได้เย็นเจี๊ยบนะครับอาจจะเพิ่งวางมาบนน้ำแข็งไม่นานหรือเปล่าไม่รู้อาจจะเพิ่งลวกมาดังนั้นเนี่ยความเย็นไม่เยอะมากแต่ว่าเหนียวนุ่มอยู่แล้วก็ น้ำเรียกว่าน้ำจิ้มหรือน้ำราดหรือน้ำซุปละกันเพราะมันถูกแช่มาเนาะ มันซูดได้มีความหวานนำ เค็มตามรสชาติกลมกล่อมเป็นความรสชาติที่คล้ายๆจะอูมามินะฮะ เมนูต่อไป จริงๆเนี่ยอันนี้นะครับคือเมนูที่ชื่อว่า อินานิวะเย็นนะครับแต่นี้เขาพิมพ์เกินสังเกตไหมด้านล่างที่เป็นภาษาอังกฤษเขาพิมพ์ถูกอินานิวะก็อุด้งนี่วะ แต่ว่าเอาเป็นว่าของจริงเนี่ยมันจะไม่ใช่เส้นอุด้งของจริงจะมาเป็นรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะแล้วก็จะมีไข่ออนเซ็นด้วยแล้วก็จะมีอิคุระอยู่ในนี้เดี๋ยวนี้เราจะทำ IG ด้วยนะครับไป follow ได้ IG underscore ao underscore ลายแทงนะครับ laitang นะครับก็ จะเป็นลงเป็นภาพนิ่งไปนะครับเราก็จะถ่ายภาพนิ่งก่อนนะครับแล้วก็ร้านที่มารีวิวแบบนี้ถ้าใครอยากเห็นรีวิวก่อนใครแต่ว่าเราจะเป็นแบบสั้นๆไม่ได้อธิบายละเอียดแบบใน YouTube อะดังนั้นก็ลองไปติดตามเพิ่มใน IG ได้นะครับเรามาดูวันนี้ก่อนนะครับอันนี้ใครสั่งมาขออนุญาตตีไข่เป็นประโยคบอกเล่านะฮะเดี๋ยวอยากชิมเฉพาะเส้นก่อนเส้นนี้หน่อยวะอ้าวไม่เป็นไรตีไข่ออนเซ็นออกมาให้แตกเลยกันอู้
ตักกินดิพี่โอ๊ต
เออใช่ควรตักแต่ว่าเส้นมันจะตักได้เหรอ
หมายถึงว่าใส่ก็
ไม่เป็นไร เอาเส้นเนี่ยไป ฟุบไข่แบบนี้สับใหม่ฟุบไข่โหเส้นเกือบหมดนะขอโทษนะเมย์ เส้นใช้คำว่าหนึบมากแล้วมันเป็นการกินเส้นที่แบบไม่เคยได้สัมผัสรสชาติเส้นแบบเนี้ย แล้วเส้นอ่ะพอมันหนึบอ่ะมันได้เคี้ยวนานมันซึมซับน้ำซุปขึ้นมาดีมากอ่ะ รสชาติมันจะออกไปทางหวานที่เยอะอยู่แล้วก็มีความเค็มตามมานิดหน่อยแล้วก็ได้ความมันของไข่แดงเข้ามานิดนึงนะครับ เฮ้ยอันเนี้ยถ้ามานะมันดูเป็นเมนูที่เบสิกนะแต่ว่าถ้าใครไม่เคยกินเส้นอินานิวะอยากให้ลองสักครั้งหนึ่งอันนี้คือกุ้งโบตันไม่รู้จะเป็นยังไงให้ดูภาพ กุ้งกรอบความหวานของตัวกุ้งมีนะแต่มันรู้สึกแบบนึงเพราะว่า ข้าวเนี่ยรสชาติค่อนข้างแรงดังนั้นเนี่ยมันจะโดนรสชาติของข้าวกลบสัมผัสของกุ้งไปนิดนึงตอนหลังนะครับแต่กุ้งกรอบใช้ได้เลยสดอันนี้คือไก่ทอดคาราเกะคาราเกะเป็นแป้งแบบนี้เหรอเราบีบเลมอนเลยนะครับญี่ปุ่นเขาจะชอบแบบเวลาเสิร์ฟของทอดเขาจะชอบมีเลมอนมาเนาะ ไม่แน่ใจว่าอันนี้คือน้ำซอสน้ำสลัดหรือว่าน้ำมันหวังว่าคงไม่ใช่น้ำมัน <laughs> ไม่ได้กรอบนะแต่มันมีความหอมแบบไก่ทอดอะแล้วก็ไม่เค็มมากเสิร์ฟมายังร้อนๆค่อนไปทางอุ่นๆอยู่แต่ว่าคือเป็นอุณหภูมิที่กินได้ ไก่นุ่มคือแป้งด้านนอกเหมือน มันมีความหมักซอสมามีความ หวานๆนิดนึงข้างในตัวของเขาอยู่แล้วแต่ว่าหมักซอสหรือราดซอสไม่รู้แต่ว่าไอ้น้ำตรงข้างนอกเนี่ยไม่ใช่น้ำมันเพราะว่า
เออมันได้กลิ่นวาซาบิด้วย
ไม่ใช้คำว่าไม่น่าใช่เพราะตามความรู้สึกเราเนี่ยคือคำเนี้ยมันไม่ได้มันแผลบมากขนาดนั้น
เออว่าช้อนพี่มั้ง
ต่อไปจะเป็นเมนูไอติมนะครับไอติมของที่นี่จะมี4รสมีเหล้าบ๊วยกับยูสุซึ่ง2อันนี้วันนี้หมดนะครับแล้วเพราะเรามาดึกแล้วด้วยนะครับไม่ดึกหรอกก็ทุ่มกว่านะครับเป็นรอบสุดท้ายที่เปิดให้จองผ่าน hungry hub แล้วก็อันนี้จะเป็นรสมันม่วงแล้วก็อันนี้จะเป็นรสชาเขียวนั่นเองนะครับไอติมที่นี่เนี่ยจะเป็นแบรนด์ของเขาเลยนะ นี่คือ มารุซากิอิโมะนะครับนี่นะครับคาซันยามะ ของอันนี้เลยนะครับเปิดออกมาก็จะมีช้อนอยู่ด้านในแบบนี้เลย
กินรส แข็ง ทุกคนครับกินรสนี้ระวังหลับนะครับ
กลิ่นและรสมันม่วงแบบ
ข้อดีที่แบบเราสวดมนต์ไหว้พระบ่อยทุกครั้งที่
ชัดเจนเยอะ ชาเขียวเนี่ย
ไปได้ตลอดคือเขากำลังจะพูดโชคดีแล้วที่ออกจากพี่ไปเพราะว่าตอนนี้แกกำลังจะปิดบริษัทแล้วอ่ะ
เขามีถั่วแดงด้วยมั้ย เหมือนกัน
แต่แกไม่กล้าพูด
ชาเขียวเนี่ยมัทฉะเข้มข้นมากถั่วแดงแข็งเรียกว่ากรอบครึ่งหนึ่งแข็งครึ่งหนึ่งประมาณนี้มันชาเขียวจะมีความขมหน่อยนะฮะ
ยายแบบเริ่ม
แต่รสชาติที่เข้มข้น มันม่วงก็แบบมันม่วงจ๋าเลย หวานแล้วมีสักๆลิ้นนิดนึง
พูดอะไรไม่ฟังไม่ฟังต่อแล้วแกก็เลย
และนี่คือทั้งหมดของร้านคาซานบายซูชิยามะนะครับ
แต่คนอื่นแบบตีความไม่ออก
หรือคาซานยามะที่ดีลกับ hungry Hub ก็จะเป็นเมนูประมาณนี้ถ้าใครอยากจะมากินก็อย่าลืมกดจองผ่านลิงก์ด้านล่างนะครับแล้วก็ถ้าใครชอบรีวิวแบบนี้นะครับที่บอกถึงความละเอียดและรสชาติสัมผัสที่ทำให้เราจินตนาการถึงตามได้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตาม
พอถึงกัน
Channel ลายแทงเอาไว้แล้วเจอกันทุกๆวันศุกร์ตอน 5:30 น.สำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ